ค่ะท่านผู้ชมนะคะพอดีแอดมินีนะคะเดินมานะคะ
ทีคารตัง หิตายะสุขายะ
แบงค์ร้อยนะคะใบนี้นะคะก็ตกลงมาตรงหน้าพอดีนะคะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ตกลงมาจากตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอถวายผ้าบางสกุลผ้าป่าเทวาภิเษกพร้อมด้วยของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แบงค์ร้อยนะคะ เลขท้ายนะคะก็มี 155 ข้างบนก็มี
แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบางสกุลและจีวรพร้อมด้วยเครื่องอัฐบริวารทั้งหลาย
087 นะคะ เดินมาพอดีนะคะ ลมแรงมากนะคะแล้วก็
บริวารทั้งหลายที่ได้เทวาภิเษกขึ้นมาในวันนี้
ลมตั้งนานแล้วแต่ทำไม ยังไม่ตกยังไม่หล่นมานะคะ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสำเร็จเพื่อความเจริญ
พอดีเสร็จงานแล้วนะคะเสร็จงานบวงสรวงเสร็จพิธีแล้วก็ แอดมีเดินมาพอดีนะคะ หรือว่าแบงค์ร้อยนี้จะให้โชคแอดมีก็เป็นได้นะคะ
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
155นะคะท่านผู้ชม สาธุ
เอาไปอาจารย์ชัก
ค่ะหลังจากที่บวงสรวงเสร็จนะคะสักครู่หนึ่งนะคะบวงสรวงนี้ทำเวลานะคะ สวดแล้วก็นะคะทำพิธีนานมากเลยนะประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็นั่งตากแดดด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะหลังจากที่ บวงสรวงเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ทำพิธีเสร็จนะคะคนก็เดินไปเดินมาคนพลุกพล่านมากๆเลยนะคะแล้วก็แอดมินนะคะเดินมาจาก
หนึ่งสองสาม
ฝั่ง นู้นเดินมานะคะพอดีแล้วก็มี แบงค์ร้อยนะคะ พัดแล้วก็ตกลงมานะคะ เหมือนกับตกลงมาให้กับแอดมินีนะคะก็ เลขท้าย3ตัวก็มี155หรือว่าจะให้โชคก็ได้นะคะท่านผู้ชมแบงค์ร้อยนะคะ แอดมินีก็ยังงงเหมือนกันนะคะ ตอนที่ทำพิธีนะคะก็มีลมนะคะลมก็แรงอยู่นะคะ ลมตลอดเลยนะคะตลอดทั้ง2 ชั่วโมงนะคะที่ทำพิธีนะคะ แต่ทำไม แบงค์นะคะที่ อยู่ในต้น เขาเรียกต้นอะไรต้นกล้วยหรือต้นอะไร ต้นกล้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็พัดตกลงมานะคะก็ยังแปลกใจนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเหมือนเลขว่าว ที่แอดมินี ไปสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ที่แอดมินีนะคะไปสวดมนต์ตอนที่ ออกพรรษานิมนต์หลวงปู่สวงออกพรรษา นะคะแล้วก็ไปสวดมนต์กับอาจารย์อนุชิตนะคะ ก็ลมมาหน่อยๆทีนี้ก็มีลมแรงนะคะลมก็แรงมาบาทหนึ่งทีนี้ก็ ว่าวก็ตกลงมาติดที่คอนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะคืออันเดียวกันนะคะที่มีลม
ขออนุญาต นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป
นะคะ พัดนะคะตกลงมานะคะเงินก็พัดตกลงมาตรงหน้าเลยนะคะแอดมินีก็คิดว่าปู่นะคะอาจจะให้โชคลาภก็ได้นะคะ
อาตมาจันไต สีเหลืองที่หนึ่งเด้อ ได้ที่หนึ่งถึงได้รางวัลที่หนึ่งได้
ค่ะ
เดี๋ยวนู่นท่านจะนั่งเอาสูงพระ
ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ญาติโยมช่วงนี้ทานข้าวเสร็จแล้ว
มันบังไม่ชัดเลยเนาะ
ตัวไหน
มีเลขอะไรบ้างเนาะ
เลขอะไรเลขอะไร
58140
อะไรนะ
58140
58140 นะครับ58140นะครับผม
5814
581
58140
40
58140นะครับอ่ะ58140
เออชัดชัดทางนี้ชัด
58140
5 8 4 0 5 8
ทางนี้อันนี้ทางซ้ายหรือขวาเนี่ย
โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยหนึ่งด้วย
ไป
ถ่ายรูปหน่อย
อันนี้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนาะ
นี่ประทัด
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นบ้างนะคะ ว่า มีตัวไหนบ้างนะคะ
ขอดูหน่อยเลขประทัด
มีตัวไหนเนาะ
มาแล้วครับ
14กัน146 เดียวกัน
ฮะ
72 1672นะ
ใส่
ให้เราต้อง
โอ้
14672
เลขประทัดเลขสวยเลขสวยเดี๋ยวขอซูมหน่อยขอซูมหน่อย
โอ้เลขสวยเลขสวยไหม 72 จุดทูบก็ได้อะไรนะจุดทูบได้
922
22 922
146กับ72ฝั่งนี้นะคะ
มา รู้สึกว่าต้องมาฝั่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยด้วยนิดหนึ่งด้วยแชะแชะ
เลข
แชะแชะโอเค
สรุปตัวเลขนะคะที่วันบวงสรวงวันนี้นะคะ
ก็จะไม่มีชื่อ ยังไม่มีชื่อ
ธูปเสียงทายนะคะก็922นะคะธูปเสียงทาย
คนนี้ของผม วางไว้อยู่
ในวันนี้นะคะในวันบวงสรวงนะคะ
วันนี้ครับคุณหงบุญตัวครับหงบุญตัว
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ จุดประทัดนะคะ
เห็นไหมเหรอทำ
อันนี้คือฝั่งซ้ายนะคะฝั่งซ้ายก็
กุหลาบสีพยอมฝั่งนี้ครับ
จุดได้581กับ40มันมี5 ตัวนะคะประทัดนะคะ
แจกตามรายชื่อนะครับแจกตามรายชื่อ
แล้วก็ฝั่งขวามือก็
กุหลาบกุหลาบทางนี้ครับกุหลาบทางหลัง
จุดได้ 146กับ
ครับ หลวงปู่
72นะคะอันนี้ฝั่งขวามือนะคะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะมี2ตน
คุณอรุณ จิตประสงค์
นะคะมี2ฝั่งนะคะ2ตนนะคะ
หงบุญตัวมายังมาหงบุญตัว อันนี้หงบุญตัว
ท่านผู้ชมดูชัดหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเมจิกไม่มีนะคะ
ตัวนี้คุณอรุณนะครับจิตประสงค์อยู่ไหน
922เลขทูบนะคะเดี๋ยวนี้จะย้ำให้ท่านผู้ชมนะคะ
คุณอรุณครับคุณอรุณ รุ่งนภาบัวคำพา
581 ท้าวเวสสุวรรณฝั่งซ้ายมือนะคะ
โอเคครับ
581กับ40 146
คุณอุดมหวังดีครับอุดมหวังดี
72 ฝั่งขวามือนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะรับชมแล้วนะคะ
อรุณจิตประสงค์อยู่นะครับ
ขอให้
อุดมหวังดี
ตัวเลขนำโชคนะคะให้กับท่านผู้ชม
โอ้นี่นู่นเดี๋ยวมาละ
FC แฟนช่องนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะบวงสรวงเสร็จแล้วนะคะก็จะกลางคืนนะคะก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีนะคะ เดี๋ยวแอดมินีจะพานะคะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะที่รับชมอยู่ในขณะนี้ตอนนี้นะคะเดี๋ยว ไปดูนะคะในประพิธีนะคะว่า พิธีการสวดมนต์นะคะจะมียังไงบ้างนะคะเดี๋ยวแอดมินีพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ นี่นะคะ พิธีตอนกลางคืนนะคะก็ จะอยู่ข้างในนะคะ อยู่ข้างในได้สายสิญจน์นะคะ คืนนี้นะคะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ขอพรขอบุญด้วยกันนะคะ คืนนี้สดๆร้อนๆนะคะท่านผู้ชมหลังจากเมื่อตอนเช้าพิธีบวงสรวงเสร็จนะคะก็กลางคืนนะคะก็แดดก็ไม่มีนะคะกลางคืนก็จะ เป็นหนาวๆนะคะ อากาศเย็นนะคะที่บ้านที่สุรินทร์นะคะ กลางคืน ก็มานั่งสวดมนต์นะคะ บางคนที่อยู่ใกล้ๆนะคะก็เดินทางมา ในพิธีได้นะคะมาสวดมนต์ข้ามปีด้วยกันนะคะ
1 2 3 4
ปีใหม่ปีนี้นะคะแอดนี่นะคะก็ขออวยพรนะคะให้ท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะทั้ง
ผมตอบขึ้น
FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะทุกๆคนทุกๆท่านนะคะที่ได้รับชม
ของถวาย พระอาจารย์มานพ
ช่องมณี channel นะคะก็ขอให้
นิมนต์ทางนี้ก็ได้อาจารย์มานพ
ท่านผู้ชมนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะในหน้าที่การงานนะคะขอ ปีใหม่ปีเก่านะคะผ่านไปแล้วก็ขอให้ปีใหม่นะคะ
เดี๋ยวเรามาช่วยกันร่วม
เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ถวายผ้าป่าที่เราประกอบพิธีเทวาภิเษกก่อนนะครับก่อนที่จะกลับบ้าน
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดนะคะก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนาทำมาค้าขายขึ้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ต่อเนื่องด้วย สวดยานยักษ์ ตามหลักจริงๆบวงสรวงปู่ท้าวเวส
ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะคิด ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะก็ขอให้สำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ
แล้วมีการสวดยักษ์อันนี้มันเป็นลักษณะเขาเรียกว่า จักรวาลอยู่ในตัวเดียวกันเลย
อธิษฐานขอแล้วก็อธิษฐานเอานะคะ
นะ
ท่านใดมีโอกาสนะคะทางไกลใกล้นะคะก็
เขาลายังเขาเอากันหมดแล้วใช่ไหมเอาเขาเอาแล้วบอกเอาไปไม่เป็นไรเราปู่ก็ไม่ว่าหรอก
ไป ทำบุญใกล้บ้านก็ได้นะคะ ท่านใดที่มาไม่ได้รับชมในช่อง
เพราะไม่ได้ลาก็ไม่เป็นไรเขายกมือบอกแล้ว
YouTube ก็ขอให้โชคดีมีโชคนะคะมีชัยกัน
เอาได้ก็เอาเลยครับเอาแบ่งกันไปเลยนะ
ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ
แบ่งกันอย่าแย่งกันเนาะ
ร่ำรวยเงินทองเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
เอาพระอาจารย์นั่งแล้วทีนี้พวกเราทั้งหลายใช้สมาธิบริสุทธิ์เลยนะ
ค่ะแอดนีก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผมจะนำกล่าวถวายพระป่าเทวาภิเษกเพราะว่าพวกเรา